สวัสดีค่ะทุกคน หากใครกินยาแก้ปวดไมเกรนบ่อยๆ หยุดฟังคลิปนี้ก่อนนะคะ วันนี้นะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องยากลุ่มเออร์กอตตัวยาเออร์โกตามีนกันนะคะ หรือว่าเป็นยาแก้ปวดไมเกรนตัวเก่งที่ใครหลายๆคนรู้จักกันดีนะคะ แต่เอ๊ะรู้ไหมว่ายาตัวนี้มีข้อห้ามใช้ร่วมกับยาอะไรบ้าง ถ้าใช้ผิดชีวิตเปลี่ยนได้เลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะ ฝากกดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะเรามาทำความรู้จักกับยากลุ่มเออร์กอตหรือว่าตัวยาเออร์โกตามีนกันก่อนนะคะ ยาตัวนี้นะใช้ช่วยบรรเทาอาการปวดไมเกรนได้ดีมากนะ แต่มันก็เป็นเหมือนดาบสองคมนะคะ ถ้าใช้ไม่ระวังเนี่ยก็อันตรายได้เหมือนกันนะคะ ข้อห้ามแรกที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยก็คือ ห้ามใช้ร่วมกับยาต้านไวรัส HIV กลุ่ม โปรตีเอสอินฮิบิเตอร์ นะคะ เช่นตัวริโทนาเวีย โลพินาเวียนะคะ เพราะอะไรนั่นล่ะคะ เพราะมันจะทำให้ระดับยาเออร์กอตในเลือดเนี่ยสูงเกินไปจนอาจจะทำให้เกิดหลอดเลือดหดตัวมากเกินไป แล้วก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมียาปฏิชีวนะกลุ่มแมคโครไลด์นะคะ เช่น อิริโทรไมซิน คลาริโทรไมซิน อะซิโทรไมซิน ก็ห้ามใช้ร่วมกันเด็ดขาดนะคะ เพราะมันจะทำให้เกิดผลข้างเคียงที่อันตรายได้เหมือนกันนะ และยังไม่หมดนะคะ ก็ยังมียาต้านเชื้อรากลุ่มเอโซด้วย เช่น คีโตโคนาโซ ไอทราโคนาโซนะคะ ก็ห้ามใช้ร่วมกันเช่นกันนะ และถ้าหากว่าเรากำลังกินยาไมเกรนกลุ่มทริปแทนอยู่นะคะ ก็ห้ามใช้ร่วมกันนะ เพราะมันจะทำให้หลอดเลือดเนี่ยหดตัวมากจนเกินไป จนทำให้เกิดการเจ็บหน้าอกนะ หรือว่าหัวใจวายได้เลยนะคะ เห็นไหมคะว่ายากลุ่มเออร์กอตเนี่ยมีข้อห้ามใช้เยอะแยะเลย ดังนั้นนะคะ ก่อนที่จะใช้ยาตัวนี้ต้องปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชกรก่อนทุกครั้งนะคะ อย่าซื้อยามากินเองเด็ดขาดนะ แล้วก็เวลาปวดไมเกรนเนี่ย ถ้าหากว่าเพื่อนมียาอยู่ไม่ควรขอยาเพื่อนทานนะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีข้อควรระวังอื่นๆนะ เช่น ผู้ที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับโรคหัวใจ หลอดเลือดหรือว่าตับนะคะ ก็ควรระมัดระวังในการใช้ยาตัวนี้เป็นพิเศษนะคะ และจำไว้นะคะว่ายากลุ่มเออร์กอตเนี่ยเป็นยาที่อันตราย ถ้าใช้ผิดวิธี แต่ถ้าใช้ถูกวิธีเนี่ยก็ช่วยบรรเทาอาการปวดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ดังนั้นนะคะ ปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชกรก่อนใช้ยาตัวนี้ทุกครั้งนะคะ และถ้าหากว่าใครฟังแล้วนะคะ มีคำถามสงสัยสามารถคอมเมนต์สอบถามโบได้เลยนะคะ